เฮ้ย มารู้ช็อปร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Lemon Shop ร้านที่มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy กดเพชรใน map All Star และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย เอโอ hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับ ก็อยู่กับผมต้นไม้จากช่องต้นไม้สตูดิโอนะครับ ก็คือว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมมีบั๊กมาฝากให้กับทุกคนอีกแล้วเนาะ แต่ว่า ก่อนอื่นเลยผมต้องดักคอไว้ก่อนเลยนะครับว่า <laughs> ผมไม่มีวาร์ปชุดตัวละครให้นะครับทุกคนครับ <laughs> เจ้าของเขาไม่บอกนะครับ นี่ ชุดกระต่ายเนาะ แต่มันก็ไม่ใช่ประเด็นหรอก แต่ดักคอไว้ก่อนเผื่อมีคนขอนะครับ โอเค เรามาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่า ก็คือบั๊กที่ผมจะนำมาฝากให้กับทุกคนเนี่ย จริง ๆ แล้วเนี่ยบั๊กเนี่ยมันก็มีมานานแล้วนะครับ แต่ว่าก็น้อยคนเหมือนกันนะที่จะรู้อะมีหลายคนเลยนะครับที่ไม่รู้จักบั๊กนี้ ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เพิ่งมารู้ แต่จริงๆอ่ะบั๊กเนี้ยมันก็มีมานานแล้วนะครับ ก็คือบั๊ก Bloodline นั่นเองนะทุกคน ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับทุกคน ก็คือโดยปกติแล้วเวลาเรากด spin สุ่มนะครับ เนี่ยครับ เราจะได้พวกดินน้ำลมไฟระเบิดอะไรแบบของเกลือๆใช่ไหมคิตตันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ เนี่ยเดี๋ยวทุกคนรอดูนะ เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่ละ ตกใจหมดเลยนึกว่ากดทีเดียวได้นารุมากิเลยนะครับ นี่มันก็จะได้เป็น Storm ใช่ไหม แต่บั๊กอันเนี้ยนะครับ มันเป็นบั๊กที่จะทำให้เราเนี่ยได้ Bloodline ที่ rare ขึ้น แต่ครับแต่ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า อันนี้เนี่ยมันเป็นแค่ ยังไงดีอะทุกคนมันเป็นแค่บั๊กอะมันไม่ได้จริง ๆ นะครับ ย้ำเลยว่าไม่ได้จริง ๆ พอเวลาเราเข้าเกมไปแล้วอะมันก็จะเป็นเนตรที่เราใส่เข้าไปนะครับเดี๋ยวผมทำวิธีบั๊กให้ดูก่อนเลยละกันเนาะจะได้อธิบายเราไม่งงนะครับ ก็คือว่าเนี่ยอันเนี้ยเราได้ Storm ใช่ไหมปกติเราสุ่มอะเราก็จะได้แต่ของเกลือๆใช่ป่ะครับ วิธีในการบั๊กเนี่ยก็คือให้เรามาที่ ability bag ครับทุกคนเราเตรียมไว้เลยว่าเราเนี่ยต้องการใส่เนตรอะไรลงไปนะครับ อย่างเช่นเรากดสุ่มช่องที่ 1 ใช่ไหมนี่ผมก็จะเอา Bloodline พวก Bloodline rare ๆเอาอันไหนก็ได้นะครับ ที่มีโอกาสออกเยอะๆเลยเนี่ย อย่างเช่น ผมจะใช้เป็นชินไดได้ไหมเดี๋ยวผมหาชินไดก่อนนะครับ นี่ผมเจอละของมาดาระนะครับ มีโอกาสออกอยู่ที่1/300เนี่ยครับ ถ้าเรามีแล้วเนี่ยย้ำนะครับว่าต้องเป็นเนตรที่เรามีแล้วด้วยนะทุกคนต้องมีแล้วเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ขอแค่มีเนตร rare ๆสักอันหนึ่งก็ได้ครับ ให้เราเตรียมไว้แบบนี้ครับ วิธีในการทำบั๊กก็คือให้เรากดสุ่มปกติเลยครับทุกคน กดสุ่มปั๊บแล้วก็มาที่ ability bag ครับ แล้วก็ยัดอันนี้เนี่ยเข้าไปในช่องที่เรากดสุ่มก็คือช่องที่1แล้วก็มานั่งลุ้นครับว่าอะไรจะออกนี่ครับทุกคนครับเห็นไหมเห็นปะไม่เกลือแล้วนะครับนี่มันจะเป็นเนตรของซาสึเกะนะครับแต่ว่าผมต้องขอแสดงความเสียใจไว้เลยว่ามันไม่ได้จริงๆนะครับทุกคนวิธีนี้เนี่ยอาจจะเป็นวิธีที่เอาไว้หลอกเพื่อนที่ไม่รู้จักบั๊กนี้แค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรเลยเล่นก็ไม่ได้นะทุกคนก็นำบั๊กนี้มาบอกให้กับทุกคนนะครับว่ามันทำได้จริงครับแต่ว่ามันไม่ได้เนตรจริงๆเนาะไอเนตรอะพอเวลามันเป็นรูปอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนพอเวลาเราเข้าไปในเกมอะมันก็จะกลายเป็นเนตรที่เรากดใส่เข้าไปนั่นแหละครับเนี่ยเห็นไหมตรงซ้ายมือนะครับเราใส่เนตรอะไรไปมันก็จะเป็นตามปกติเลยแต่ว่าแค่รูปตรงนี้เนี่ยมันจะบั๊กที่มันจะขึ้นบัตรลายแรๆแค่นั้นเองครับ เอาอีกสักรอบไหมทุกคนอ่ะลองอีกสักรอบนึงนะครับกดปุ๊บแล้วก็ไปที่ ability back ครับ กดยัดใส่ช่องที่เราสุ่มก็คือช่องที่1อ่ะแล้วก็ไปนั่งลุ้นครับว่าจะได้อะไร แต่คือมันไม่ออกของเกลือแน่นอนทุกคนมันจะออกแต่ของที่แบบมีโอกาสเยอะๆนะครับตั้งแต่แบบหลัก10ถึงหลักร้อยขึ้นไปนะครับมันจะไม่ออกไอ้พวกแบบคิดนั่นอะไรพวกนี้ไม่มีทางออกแน่นอนครับเอาอีกสักทีไหมอ่ะนี่นะครับกดปุ๊บก็ ประหยัดบัตรลายใส่ครับ ปั๊บอ่ะแล้วก็ กลับมานั่งดูครับว่าได้อะไร ถ้าได้ Snake Man นี่โห อ่ะก็เป็นทรายแต่ทรายนี่ก็ไม่ใช่ว่าออกง่ายๆนะครับทุกคนครับก็ประมาณนี้เนาะก็คือบั๊กนี้ไม่มีอะไรครับแค่ ทำเล่นๆนะ <laughs> ทำเล่นๆเฉยๆบางคนยังไม่รู้ไงบางคนคิดว่าทำแล้วเฮ้ยมันได้จริงๆนะครับต้องบอกไว้เลยว่ามันไม่ได้จริงๆเอาไว้แกล้งเพื่อนได้อยู่ครับแต่ว่าบั๊กนี้ทำไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกถ้าเราไม่ได้ไปแกล้งเพื่อนนะครับ <laughs> โอเคครับทุกคนก็สำหรับบั๊กนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกทุกคนเพียงเท่านี้แหละครับว่ามันทำได้จริงครับแต่ว่ามันไม่ได้เนตรจริงๆถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
羽ばたいたら戻らないと言って。
万華鏡写輪眼。